แบรนด์ ZC Rubber ก่อตั้งขึ้นที่เมืองหางโจวประเทศจีน เมื่อปีพ.ศ. 2501 โดยตลอดระยะเวลา 60 ปีของการพัฒนาการผลิตแบรนด์ ZC Rubber ได้กลายเป็นแบรนด์ยางรถยนต์ชั้นนำระดับโลก ครองอันดับหนึ่งในประเทศจีน ติดต่อกันเป็นเวลา 11 ปี และติด 10 อันดับแรกของโลกติดต่อกันเป็นเวลา 9 ปี รายได้จากการประกอบกิจการประจำปี 2563 รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 4,368 ล้านเหรียญสหรัฐ ZC Rubber มีแบรนด์ยางที่มีชื่อเสียงได้แก่ Westlake Goodride Trasano เฉาหยาง และยาตูเป็นต้น การผลิตอัจฉริยะ เมื่อต้องเผชิญกับยุคสมัยของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ZC Rubber ได้นำแนวคิดแบบดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ให้มีอิทธิพลต่อการก้าวไปข้างหน้าของโลก ด้วยการพัฒนาของเทคโนโลยีดิจิทัล ZC Rubber มุ่งเน้นการผลิตยางด้วยระบบอัจฉริยะ และมองหาความเป็นไปได้ที่มีมูลค่ามากขึ้น ZC Rubber จับทิศทางการพัฒนาของอุตสาหกรรมยางได้อย่างแม่นยำ มีการร่วมมือกับบริษัทอาลี เพื่อสร้างโรงงานอัจฉริยะระบบสมองกลภาคอุตสาหกรรม ET โดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย เช่น ข้อมูลขนาดใหญ่ ปัญญาประดิษฐ์ อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง และระบบคลาวด์คอมพิวติ้งเป็นต้น เพื่อสร้างรูปแบบใหม่ในการผลิตยางที่มีประสิทธิภาพ อุตสาหกรรมสีเขียว และการผลิตยางด้วยระบบอัจฉริยะที่ชาญฉลาด ซึ่งเป็นผู้นำทางความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมยางของจีนอย่างต่อเนื่อง สายผลิตภัณฑ์ครอบคลุมผลิตภัณฑ์ยางทุกประเภท ยกเว้นยางที่ใช้กับเครื่องบิน ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีคุณสมบัติต่างๆ เช่น การปรับตัวให้เข้ากับทุกสภาพถนนได้ดี ทนต่อการสึกหรอสูง และประสิทธิภาพมีความคุ้มค่ากับราคา ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากผู้ใช้งาน การแบ่งปันกับคนทั้งโลก นี่คือยุคของการตลาด แต่ก็ยังเป็นยุคที่ต้องให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอันดับแรก ธุรกิจของ ZC Rubber ครอบคลุมทั่วทั้ง 6 ทวีป ผลิตภัณฑ์จำหน่ายไปยัง 160 ประเทศและภูมิภาค โดยมีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 1,200 ราย และร้านจำหน่ายยาง 250,000 แห่ง ได้สร้างเครือข่ายบริการทั่วโลก เรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้มีผลิตภัณฑ์และบริการที่ปลอดภัย และมีมูลค่าสูงกับผู้บริโภคที่มีความต้องการในระดับที่แตกต่างกัน วิสัยทัศน์ในอนาคต ZC Rubber เป็นของประเทศจีน และก็ยังเป็นของทั่วโลกเช่นกัน จากจุดเริ่มต้นเมื่อ 62 ปีก่อน จนถึงอนาคตที่ไร้ขีดจำกัด ZC Rubber มีภารกิจที่จะต้องช่วยให้มนุษยชาติสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้า ZC Rubber รู้สึกภาคภูมิใจสำหรับการให้บริการและผลิตยางรถยนต์ที่คุณภาพสูง และพยายามที่จะเป็นผู้ผลิตยางรถยนต์ที่ได้รับความเคารพมากที่สุดในโลก การเดินทางหมื่นลี้ของเรา มีคุณ มีฉัน มาร่วมสร้างอนาคตที่ดีกว่าด้วยกัน